Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าวฮ่าฮ่าโอ้ย <laughs> รู้สึกแย่จังเลย <laughs> ผมไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยรู้สึกแย่จังเลย <laughs> เพิ่งจะตื่นขึ้นมานะครับ ไม่สบายก็ต้องกินยานอนแต่ว่า ก็เย็นแล้วไงก็เลยต้องตื่นขึ้นมานะครับ <laughs> แต่ว่าด้วยความสนุกแล้วก็มันของเกมนี้ทำให้ปลุกชีพผมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เงินไม่เหลือเลยว่าเหลือ1.8 ล้านเอง <laughs> เอาไปแลกบ้านเลยจนหมดวันนี้กู <laughs> อ่ะเราจะมีพอตีแพ็คนี้หรือเปล่าก็ยังไม่มั่นใจนะไปลุยไหนๆก็ไหนๆนะ เราก็พลาดการ์ดทองไม่ได้อีกแล้วแหละต้องเปิดได้สักใบแหละ <laughs> ถ้าไม่ได้การ์ดทองจะทำยังไงอ่ะก็ไม่ทำไงก็ได้การ์ดก็โอเคไง <laughs> ไปเลย โอ้โห400,000แน่414 428 432 446ตีได้อีก4ทีนะครับ ซึ่งมันแข่ง3ที เพื่อแป๊กทีหนึ่งไง <laughs> เพื่อไม่ชนะทีหนึ่งนะครับ ก็สมเหตุสมผลดิ ถ้าพูดถึงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็น น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ฝ่ายนู้นน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหไม่ล้มง่ายๆนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอา น้ำแข็งนี่มันก็ต้องเอาแบบ ช้างไปเดียวกัน จะได้แบบว่าคุมไปคุมสถานการณ์ไม่ใช่อะไร <laughs> แล้วก็ใบไม้นะครับใบไม้ผมก็จะเอาเป็นใบไม้ที่แข็งแกร่งไม่มีเอาแรดไปละกันอ่ะไปเลย <laughs> ไม่มั่นใจว่าจะชนะหรอกนะครับแต่ว่าไม่ชนะแน่ๆอยู่แล้วล่ะ <laughs> โอ้ยมันต้องชนะจัดการมันหมาน้อยมีค่า ว้าวนำ เหลือ200แล้วสินะเฮ้ย หน้ามันไม่เหมือนหมีเลยวะ <laughs> หน้ามันเริ่มไม่เหมือนหมีแล้วไอ้ตัวนี้ชิบหายแล้ว ตามผมยังอยู่นะ <laughs> ฉันจะส่งแกกลับไปนอนซะ <laughs> มาจากยุคไหนกลับไปยุคนั้นเลยนี่นะเรียบร้อย <laughs> หมูเราจะมาสู้หมาหมาเราจะมาสู้หมูอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็รู้กันนะอ้าวฉันยังอยู่นะเฟ้ยเอาสิ <laughs> ถ้าแกจะหยามเกียรติและศักดิ์ศรีของฉันขนาดนี้แกก็เตรียมตัวตายไปซะเถอะ เตรียมตัวตายไม่เอาดีกว่าเก็บสแต็กไว้เพื่อนดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์ <laughs> จริงฉันก็ล้มแกได้นะถ้าพูดกันตรงๆแล้วแต่ฉันจะเก็บแกไว้ดูเล่นชิบหายแล้วมันไม่เก็บเราไว้แล้วเอือตาย ทำได้ดีมากหมาน้อยเฝ้าบ้าน <laughs> แกต้องเจอช้างไทยไทยแลนด์ซะหน่อย อย่าไปไว้มัน เพื่อพวกพ้องของเรา เคยดูองค์บาก <laughs> ช้างกูอยู่ไหนมึงตายเอ้ยนั่นองค์ไม่ใช่ต้มยำกุ้งดิ <laughs> องค์บากนี่เขามาหาพระเว้ย <laughs> โอ้โห เจอตัวนิ่มก็ให้ มาเลย ตัวนิ่มจะมาทำอะไรช้างได้ยังไงล่ะ โอเค เห็นไหมก็บอกแล้ว ตัวนิ่มก็ต้องอยู่ส่วนตัวนิ่มจะเตะให้เป็นลูกบอลเลย <laughs> ตายซะอามาเดโลอย่าอยู่เลย <laughs> แกมันเล่นกับช้างไทยแลนด์งี้ได้ไง ทำไมงามันไปอยู่ข้างล่างอย่างนั้น เอาสุดเตือตายเป็นน้ำขึ้นจากพื้นมาเลยนะ <laughs> นี่ฉันหลุดมาจากครึ่งของยุคน้ำแข็งมันมีขนครึ่งเดียว <laughs> ผมเดาว่าช้างตัวตะเกียอาจจะ มาในยุคน้ำแข็งตอนปลายละที่น้ำแข็งเริ่มละลายนะครับทำไมรู้ว่ามันมีขนแค่ครึ่งตัว <laughs> อีกครึ่งตัวมันไม่มีขนไงโอเว่นไปจัดการก่อน ช่วงนี้พี่ DNA เยอะไม่ต้อง <laughs> เฮ้ย speed ใครสักตัวหนึ่งเดี๋ยว speed มันจะคุ้มไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีตัวไหนที่น่าจะคุ้มค่าเลย speed เราต้องเร่ง speed อะไรดี <laughs> เราต้องเร่ง speed อะไรดีเดี๋ยวก่อน คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องมีตัวที่ speed ได้อยู่ดิไม่ได้ไว้ <laughs> PVP ดิเราเข้าไป PVP speed อะ speed โอ้ยมันก็มีตัวที่ฟื้นหมดแล้วอะเราเอ้ย แล้วอีกชั่วโมงเดียวเองเฮ้ยตะกี้เราเข้าสัตว์ดึกดำบรรพ์ไอ้บ้าเราต้องเข้าไอ้นี่ดิเดี๋ยว ไดโนเสาร์ดิ มันต้องมีไดโนเสาร์อะไรที่ speed ได้อยู่30แบงค์ไม่คุ้ม62ไม่คุ้ม เฮ้ยมีแต่ตัวโอ้โหไอ้บ้า <laughs> มีแต่ตัว speed ไม่ได้ทั้งนั้นเลยแล้วเราจะ speed อะไรดีอะ speed อะไรดี speed ไม่ได้เลย <laughs> อันนี้เท่าไหร่เนี่ย39ไม่น่าคุ้มนะ โอ้ยแล้วกูจะ speed อะไรดีวะเนี่ย39เอาการ์ดทองกันดีฟ่าไหนๆก็ไหนๆกูได้หน่อยนึงอ่ะ <laughs> ไม่คุ้มเลยปะโถเอ้ยทำอะไรวะป๊อป <laughs> แต่ก็ได้แบบได้การ์ดนะมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร39ไหนๆก็เสียแล้ว GM การ์ดทองให้กูเหอะ <laughs> นะเนี่ยมันต้องได้การ์ดทองแล้วป่ะการ์ดทอง โอ้โหดูขอบดิ การ์ด ไม่ได้การ์ดด้วยโอ้โห บ้าจะจัดอะไรวะ <laughs> ดูดิอัตราใบที่4อ่ะโอ้โหได้บ้านอะไรก็ได้อ่ะได้บ้านได้รถก็ยังดีไม่ได้เลย ไม่เป็นไรได้ JW ว่าปลอบใจก็ยังโอเคนะครับ <laughs> โคตรจะเกลือ <laughs> ไม่รู้จะเกลือไปถึงไหนบ้างต่อดิฟ้าโอ้ย <laughs> พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย เอา น้ำแข็งไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาหมูไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน เอาหมูแล้วก็เอา ไฟใช่ไหมไฟก็ต้องเอาเป็น <laughs> เอามาในไปแล้วกันตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> เลยแค้นด้วยความแค้นของฉันพวกนายอย่าอยู่เลย ตายซะเถอะ <laughs> จัดการมัน ฟางคาบุโตะตีแน่ คาบุโตะในภาษาญี่ปุ่นมันแปลว่าด้วงฟางนะครับ <laughs> ต้องแปลก่อนเดี๋ยวเรียกทำไมเรียกฟางคาบุโตะวะ <laughs> มันคือด้วงฟางไงเราโอเค เงียบไม่ตายเลือดฉันเยอะเผ่าพันธุ์นี้เลือดเยอะทั้งนั้นให้มันรู้กันไป ผมงงมากเลย ธาตุหญ้ามันชนะธาตุไฟทั้งที่ไฟมันต้องไหม้หญ้ามันต้องลุกหญ้าแบบผมงงมากเลยนะอันเนี้ยใครเป็นคนคิดว่าตายซะ <laughs> ใครเป็นคนคิดว่าไอ้ธาตุนี้มันชนะธาตุนี้ได้ยังไงวะ <laughs> โอ้ยโดนแล้ว ไม่ตายเพราะว่า เลือดเยอะมาก <laughs> ไปซะเถอะหมาน้อยอย่าถือว่าฉันรักแกตายซะ แต่เรื่องจริงหมาก็ไม่น่าสู้หมูได้นะครับหมาป่ากับหมูป่าไงทำไมรู้ป่ะเพราะว่า ขนาดสิงโตหรือเสือมันยังไม่กล้ากับหมูป่าตัวเต็มวัยเลยนะครับจะบอกให้มันก็ได้แค่ไล่ตอนลูกหมูนะครับแต่พอแม่หมูออกมาปกป้องนี่มันก็วิ่งกันให้กรูไปหมด <laughs> เอื้อกันตายแล้วโดนตบ <laughs> มา เผ่าพันธุ์น้ำแข็งจะสู้กัน <laughs> อุ้ยมีแค่5เองอ่ะ เล่นแค่นี้พอ เล่นกันเยอะๆก็พอนะครับ มา ตาบ ตายไหมไม่ตายกูตายแน่ทีนี้ <laughs> ลูกนี้เปลี่ยนตัวก็ดี <laughs> ตายแง่แกโอ้โจมตีสองด้วยมันเหมือนรู้อ่ะ ชิบหายแล้วแล้วตัวสุดท้ายผมแพ้ทางด้วยนะเนี่ยลืมไปเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่กลัวหรอกสแต็กเยอะนะครับ จัดการมันมาใน1ป้องกัน1 2 3 <laughs> สแต็กเต็มเฮ้ย ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยโมโหจะจัดเฮ้ยไม่ตายผมลืมไปมันเหลือเนี่ยโอ้มันเหลือต้องสอง ลืมไปเลยนะเนี่ย เปลี่ยนตัวว่ะ <laughs> ยิ่งเปลี่ยนตัวมาก็เท่านั้นแหละไม่มีผลหรอกเพราะเลือดก็เหลือ300ฉันจำได้ <laughs> โอเค มันเหลือ2นะทีนี้จำไว้ให้ดีมันเหลือ2โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ไปเลยแล้วก็ ไอ้บ้านี่ต้องมีตุกติ่งแน่นอนนะครับผมจะป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ถ้ามันเก็บไว้ตัวหลัก2มันก็จะมี6นะครับ มี600ฝ่าโอ้ยชนะเราไม่ได้ โอเค ตายซะงับ ต้องให้คิดเยอะทำไมเนี่ย <laughs> มันเลย เพราะว่าฉันเหลือไว้แค่หนึ่งก็พอแล้ว <laughs> เพราะถ้าแกป้องกันหมดแกก็ตายอยู่เด้ โดนตบ นี่มันหมาที่ออกโลบล็อกมาแล้วรู้เปล่า <laughs> ตายซะนะอย่าอยู่เลย งับ กระโดดเข้าไปกัดนะโอ้โหแจ๋วจริงๆหมาในตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับหมาแดงแสงทุกโค้ง <laughs> ดูลิ้นมันซะก่อนโอ้โหลิ้นมันห้อยน่าเกลียดจริงๆฉากสุดท้าย <laughs> แต่ผมก็รักมันนะมันก็เป็นหนึ่งในตัวเด็ดของผมนะครับ ไม่เอาไว้แล้ว รู้สึกว่าเทคนิคมันจะเยอะเหลือเกินพวกมึงเนี่ย <laughs> เอาไว้ไม่ได้แล้วนะครับเฮ้ยไม่เอาเอาไฮยีโนดอนไปเลยโอเคแล้วก็เอา ธาตุหญ้าก็ต้องเอา <laughs> เอาหมูจอมกดเกี้ยวไป <laughs> เลย มาเลย <laughs> ไม่ชนะก็ไม่ไหวแล้วจัดการกันสเมลโรดัน ตบปบไม่ได้ตายไม่นะทีเดียวถึงจะเป็นแรดก็ยังต้องล้มนะครับ ไอ้ฟางคาบุโตะอีกแล้วมาเลย <laughs> ของแกมีร่างที่สมบูรณ์ของฉันสมบูรณ์แล้วเป็นด้วงตัวเต็มวัยแล้วของแกมันเพิ่งลูกด้วง ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกบอกแล้วเป็นแค่ลูกด้วง ไม่มีสแต็กแล้วสินะ เปลี่ยนออกมามันก็ไม่ตายว่ะแต่เปลี่ยนดีกว่ามาคมฟัน <laughs> แต่กี้ใช้แมวนี่ใช้หมาตายจ้ะ <laughs> เอ้ย มันเหลือป้องกันหนึ่งว่ะลืมไปเลยว่ะ ยังอยู่ว่ะด้วงคาบุโตะมาเลยเปลี่ยนตัวนะเหลือหนึ่งทีนี้จะจับสแต็กมันไว้ <laughs> มาก็มากัน เฮ้ยไม่สะเทือนพูดเลยว่าพี่ไม่สะเทือนใดๆทั้งนั้น จัดการมันเลยดีกว่ามั้ง1 2 1 2แล้วก็เก็บไว้เพื่อนหนึ่งดีกว่า ตายซะทีนี้ให้มันรู้ว่าใครคือหมาที่แท้จริง <laughs> มันก็เป็นหมาที่แท้จริงนั่นแหละแต่เราแข็งแกร่งฝ่านะครับ <laughs> วางตัวเดียวล้มไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปมาเลย โอ้ยวิ่งซ้ายวิ่งฝ่าด้วยอ่ะมีการสลับฟันปลาทำให้ผมงงเล็กน้อยนะครับ ฉันจะทำยังไงฉันถึงจะได้ใช้ไม้ตายเนี่ยป้องกันหนึ่ง ป้องกันสองแล้วก็เหลือไว้สามนะครับ <laughs> ไม่ได้ปิดท้ายไม้ตายต้องมี <laughs> มาเลยไม่กล้าโจมตีแล้วสิทีนี้แหละ <laughs> จัดการมันไฮยีโนดอน ยามันไว้ พ่อได้ให้พลังไม้ตายสูงสุดแกแล้วงับ งับ งับเข้าไปโอ้โหสุดจุก โอเค โอ้โหน่ารักทุกตัวแหละยกเว้นมึงเนี่ยแหละ <laughs> น่ารักหมดทุกตัวเลยยกเว้นไอ้ไฮยีโนดอนเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ยังไม่ร่างสมบูรณ์ไงถ้าร่างสมบูรณ์จะน่ารักก็ได้นะครับแต่ก็รักไม่ลงไอ้เขี้ยว <laughs> อ่ะเฮ้ยลามะโอ้เลยลามะไปแล้วโอ้อดเลยมาโถเอ้ย แต่ก็ดีได้การ์ดฟรีนะครับ ก็ไม่ฟรีอะเสียไป1,200,000 ผมเหลือแค่600,000แล้วนะครับหมดตัวแล้วจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรมนี้นะสำหรับคนที่แบบว่าซื้อ VIP นะครับ ก็แอบเข้าไปตีในนี้สักกระจึงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับซึ่งผมตีไม่ได้นะผมไม่ได้ซื้อ VIP นะครับ <laughs> เลยอดการ์ดเลยทำยังไงดีวะ อยากได้การ์ดเหมือนกันนะแต่ว่า ก็สาบแช่งไม่ให้มันเต็ม <laughs> พูดตรงๆเลยก็สาบแช่งไม่ให้มันเต็มนะครับเพราะว่าอิจฉาไงตรงนี้นะครับ ร่วมกันตีนะครับให้ได้1 ล้านนะครับ ซึ่ง อย่าได้เลย <laughs> พวกมึง <laughs> สาบแช่งก็ไปนะครับมี6 วันนะครับ พอดีฟ้า เย็นๆก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันสำหรับวันสบายๆที่ลีกยังไม่มีนะผมยังไม่รู้นะครับว่าลีก ต่อไปเป็นลีกอะไรนะครับ รู้สิว่าเป็นลีกอะไรก็ลีกตีแย่งการ์ดไงแต่ไม่รู้นะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับตอนนี้ แต่ที่รู้ก็เวลาเดิมนะครับวันศุกร์ 2 ทุ่มนะครับ ที่รู้แน่นอนเลยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเขาอาจจะถ้าวันนี้วันอะไรแล้ววะวันอังคารนะครับถ้าเกิดว่าวันพุธยังไม่มีข้อมูลออกมาแสดงว่ามันจะต้องให้โหวตแน่นอนนะครับ <laughs> ซึ่งทุกคนไม่มีสิทธิ์โหวตหรอก ผมด้วย <laughs> ไม่ได้พูดเหมือนมีอภิสิทธิ์อะไรนะตัวเองผมเองก็ไม่มีสิทธิ์โหวตนะผมก็ไม่รู้เขาโหวตกันแบบไหนนะครับแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับออกมานะครับว่า จะมีตัว starter มา3ตัวนะครับให้เลือกนะครับให้โหวตกันนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามดูไปก็แล้วกัน <laughs> ถ้าผมมีข้อมูลผมก็จะมาบอกเล่า90กันนะครับโอ้ยไอไม่สบายเลื่อน <laughs> พอดีฝ่าผมร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะครับอย่าว่ากันนะคลิปวิดีโอสั้นไปนิดนึงก็ ขอตัวแค่นี้แล้วกัน <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า